ที่วัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์นะครับ ประเทศอังกฤษได้จัดคลาสนั่งสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นจัดเป็นประจำทุกวันอังคารครับ เพื่อให้ชาวท้องถิ่นที่สนใจมาฝึกสมาธิร่วมกัน โดยครั้งนี้ครับพระอาจารย์ได้เมตตาแนะนำการนั่งสมาธิ พร้อมทั้งถ่ายทอดเทคนิคในการกลั่นกาย วาจาใจให้บริสุทธิ์สะอาดสงบและผ่องใส และเพื่อเป็นการเปิดทางนะครับให้กับความสุขภายในที่เกิดจากใจที่สงบ และนำไปสู่ความผาสุกในการใช้ชีวิตประจำวันต่อไป นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เทศน์สอนธรรมะนะครับ โดยใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า โดยธรรมชาติของใจทุกๆคน หากเราหมั่นทำความดี และเติมความดีเข้าไปในใจ ชีวิตของเราก็จะมีความสุข ตรงกันข้ามหากเราทำสิ่งที่ไม่ดี และเติมสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปในใจ ชีวิตเราก็จะมีแต่ความทุกข์ใจ สรุปคือชีวิตเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นเอง ซึ่งชาวท้องถิ่นที่ร่วมคลาสนั่งสมาธิในวันนั้นนะครับ ก็ต่างรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย แล้วก็เข้าถึงความสุขสัมผัสภายในครับ ที่เกิดจากสมาธิ เกิดจากใจที่สงบ พบความสุขกันทั่วหน้าทุกคนทีเดียว หลายท่านนะครับก็เล่าให้ทีมงานฟังว่าจะกลับมาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับ เข้าถึงสันติสุขภายในใจจากการนั่งสมาธิในคลาสต่อไปอีกด้วยครับ